ครับมาพบกับ Ox Computer support อีกแล้วนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมจะมาสาธิตการติดตั้ง Driver นะครับให้กับเจ้าตัวปรินเตอร์นะครับ HP laser MFP 135W นะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับผมจะยังไม่เสียบสาย USB นะครับจากตัวปรินเตอร์เข้ายังตัวคอมพิวเตอร์นะครับที่จะทำการติดตั้ง Driver นะครับ เพื่อป้องกัน Driver เกิดการชนกัน นะครับ นะผมจะไปหา driver ซะก่อนนะครับ โอเคนะครับมาเริ่มกันเลยนะครับขั้นตอนแรกนะครับผมจะเปิด Google Chrome นะครับจากนั้น พิมพ์นะครับว่า MFP 135W นะครับ พิมพ์คำว่า driver เพิ่มขึ้นไปนะครับปั๊บนะครับ ควรดาวน์โหลดจากเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือได้นะครับในที่นี้ก็จะเป็นเว็บของ HP โดยตรงนะครับ เมื่อได้อย่างนี้แล้วนะครับมันก็จะมีอยู่2อันเห็นไหมก็จะเป็นของไทยแล้วก็จะมีของต่างประเทศนะครับอันนี้อยู่ Universal นะครับ เดี๋ยวเราคลิกเข้าไปดูนะครับ นะ เมื่อท่านคลิกเข้ามานะครับท่านก็จะเจอกับ นะตัวนี้นะครับนะติดตั้งแอป HP Smart นะครับนะ โอเคนะครับจากนั้นก็จะมีเฟิร์มแวร์แล้วก็วินิจฉัย นะครับ นะนี่คือหัวข้อใหญ่ๆเลยนะครับ แต่แบบนี้ผมไม่ต้องการครับ ผมต้องการที่จะเป็นดาวน์โหลดลงมานะครับไม่ต้องการที่จะติดตั้งจาก MS Store นะครับ เพราะนั้นผมย้อนกลับครับ ผมไปยังเว็บไซต์ Universal นะครับผมก็คลิกเข้าไป จากนั้นเลื่อนลงมานะครับอันแรกก็เหมือนกันครับมันบอกว่าให้ติดตั้งจาก MS Store นะแต่ถ้าท่านเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับในหัวข้อนี้นะครับท่านก็จะเจอกับ ช้อยนี้ครับก็คือ หัวข้อนี้นะครับก็คือ HP Laser MFP 130 Printer Series นะครับ Full Solution Software and Driver ครับ ผมแนะนำตัวนี้ครับ นะผมแนะนำตัวนี้นะครับ โอเคนะครับก็กดดาวน์โหลดเลยครับ ขั้นตอนนี้ก็รอให้ดาวน์โหลดจน เสร็จเป็นที่เรียบร้อย จากนั้นก็กด นะครับ ก็กดเปิดได้เลย จังหวะนี้รอครับ เมื่อถึงหน้านี้ท่านก็กด next ครับ กด I have นะครับก็กด next ครับ ขั้นตอนนี้นะครับถ้าเป็นการติดตั้งผ่าน USB นะครับเราก็เลือกหัวข้อนี้นะครับถ้าเป็นการติดตั้งผ่าน Wireless ก็เลือกหัวข้อนี้นะครับ นะจากนั้นก็ กด next นะครับ ขั้นตอนนี้เสียบสาย USB ครับ เมื่อท่านเสียบสาย USB ปั๊บนะครับท่านก็จะเจอหัวข้อนี้ นะครับ ก็จะมีอยู่3ส่วนนะครับถ้าท่านจะลงเพิ่มก็คลิกเข้าไปนะครับแต่ว่าตามความเหมาะสมนะครับก็ตามนี้นะครับ ก็กด next ไปครับ ขั้นตอนนี้ รอครับ รอจนกว่าจะติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ใกล้เสร็จแล้วครับ โอเคนะครับก็เมื่อถึงขั้นตอนนี้นะครับท่านก็กด Print Test Page นะครับแล้วก็กด Finish ได้เลยนะครับ ถ้า Print ออกมานะครับนะถ้าเครื่อง Print ออกมาแสดงว่าทำการติดตั้ง Driver เสร็จสมบูรณ์แล้วครับ โอเคนะครับเสียงเครื่องปริ้นทำงานแล้วนะครับ มาตรวจเช็คกันนะครับว่าขณะนี้ มีปรินเตอร์รุ่นนี้อยู่ใน โน้ตบุ๊กในคอมพิวเตอร์ของเราแล้วหรือยังนะครับก็กดไปที่ยัง Start นะครับ กดที่ Setting นะครับ จากนั้นไปที่ Device นะครับ จากนั้นไปที่ Printer นะครับ โอเคนะครับ มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ผมคงจะต้อง รีสตาร์ทเครื่องสักหนึ่งรอบนะครับเพื่อที่จะให้การใช้งานนั้นได้สมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ โอเคนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับกับท่านใดที่กำลังติดตั้งไดรเวอร์ให้กับเจ้าตัวรุ่นนี้อยู่นะครับเป็น HP laser MFP 135W นะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ฝากกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ